สวัสดีครับผมร้านบางดุลนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับชุดต่อนกกวักนะครับชุดต่อนกกวักของร้านบางดุลเนี่ยจะมี3ามแบบนะครับจะมี3ามแบบอ่าแบบเราไปดูแบบที่1กันเลยนะครับแบบที่1จะเป็นห่วงผีเสื้อคือหลักเดียวนะครับหลักอันเดียวมันจะมีบ่วงสองข้างนะครับตัวนี้2ี่สิบหลัก40บบ่วงนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงครับ สี่นิ้วนะครับสี่นิ้วอ่าแล้วก็พร้อมลำโพง G99 1หนึ่งตัวนะครับ G99 1หนึ่งตัวแล้วก็ Memory นกกวักนะครับลงเสียงให้เรียบร้อยนะครับลงเสียงให้เรียบร้อยแมมคิงตั้นแท้นะครับคิงตันแท้นะครับแล้วก็นกสตาร์ทหนึ่งตัวนะครับแล้วก็นกสตาร์ทหนึ่งตัวนะครับ ล็กสตาร์ทหนึ่งตัวนะครับชุดที่2ก็เหมือนกันนะครับแตกต่างแค่บ่วงนะครับแตกต่างแค่บ่วงตัวนี้จะเป็นห่วงเดียวเส้นผ่าศูนย์กลางก็4นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง4นิ้วนะครับตัวนี้3าเอ็ดหลักนะครับสาหลักระบบมีล็อกนะครับพันหลักเรียบสีน้ำตาลสีใบไม้แห้งนะครับชุดที่3จะเป็นห่วงแขวนนะครับห่วงแขวน แถมกระดิ่งให้ให้อันหนึ่งนะครับแถมกระดิ่งให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้แบบหมุนได้ครับ4ี่บ่วงนะครับบ่วงแขวน4ี่บบ่วงใครที่อยากซื้อแยกนะครับซื้อแค่บ่วงก็ได้นะครับอ่าส่วนเรามาลองเสียงกันนะครับนี่ m มมโมรีนะครับอ่าใครที่อยากได้แยกนะครับอยากได้ลำโพงอยากได้แต่แมมก็มีแยกให้นะครับอ่าลงใส ส่วนเมมโมรีนะครับใส่ตรงช่อง T-HF นะครับหันทองเหลืองไปด้านหลังนะครับทำตามผมนะครับทำทองเหลืองไปด้านหลังใน้ทองเหลืองของมันนะทองเหลืองไปด้านหลังลำพูงนะครับเสียบเข้าไปเสียบไม่สุดนะครับประมาณนี้เสียงตัวนี้เปลี่ยนเสียงง่ายนะครับ อยากได้เสียงที่11ก็กด1นึ่งอยากได้เสียงที่14กด1นึ 4. ไม่ต้องเลื่อนทีละเสียงทีละเสียงนะครับตัวนี้ใครที่สนใจอยากได้นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอนนะครับจ่ายรับของค่อยจ่ายตังค์นะครับใครที่อยากได้ก็โทร0ู3 7 7 3 0 3 9 8นะครับ ส่วนอดิไลก็เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับสวัสดีครับ